เอาละค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของคับอกคับใจอึดอัดของผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ ขอต้อนรับคุณมิ้นท์สรทันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เป้
เออ เอออย่ามาเรียกผมดิ
ยังไงคะ
ฮะ
พอพูด
พี่เป้เนี่ยอยากจะรู้
เนี่ย
ว่า
เห็นพี่เป้เหลว
อะไรยังไงแอบมาเลงอยู่เมื่อตะกี้
นี่
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อื ม
วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเอาใจสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะหรือว่าคุณผู้ชายเนี่ยลองสังเกตถ้าเกิดว่าคุณสังเกตว่าคุณภรรยาที่บ้านหรือคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านทำไมเขาถึงปวดคอบ่อยๆปวดหลังบ่อืยๆนะแล้วเราก็นวดก็แล้วกินยาก็แล้วทำอะไรก็แล้วทำไมเขายังเมื่อยอยู่
อ ม
อืม
หรือแม่ๆหลายๆท่านเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูนะคะเอ๊ะทำไมเราชอบปวดคอปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่อยู่เรื่อยๆกินยาก็แล้วนวดก็แล้วมันยังไม่หายนั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมคะบางทีเราใส่ชุดชั้นในที่ไม่ถูกกับสรีระของเรา
ฮะ
อ๋อ
ใช่
เกี่ยวเหรอฮะ
พี่เป้งงเลยเห็นไหม
งงงง
ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยจะไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราปวดคอปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ได้แล้วเรื้อรังเลยเพราะเรายังใส่เสื้อในตัวเดิมๆเพราะอะไรชุดชั้นในเดิมๆอ่ะคุณผู้ชมบางตัวเนี่ยมันจะเป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นเล็กๆแล้วเวลาเราอยากจะให้หน้าอกของเราเนี่ยมันยกขึ้นมาปุ๊บเราก็จะปรับสายให้มันแบบว่ากระชับขึ้นพอมันกระชับขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะกดค่ะบริเวณเส้นตรงที่คอเส้นตรงที่บ่ามันทำให้เราปวดคอปวดบ่าแล้วปวดหลังไปด้วย
ใช่ ใช่
อืม
แล้วชุดชั้นในบางยี่ห้อละกันคุณผู้ชมมันจะไม่สามารถโอบอุ้มเต้าของเราได้ตลอดทั้งเต้ามันจะมีแค่ครึ่งเดียวหรือกึ่งเดียวบางทีเนี่ยหน้าอกไม่สวยยังไม่พอถ้าเนื้อเราเยอะๆมันจะปริ้นขึ้นมาหรือบางคนหน้าอกน้อยเกินไป
ค่ะ อา
มันจะทำให้เสื้อผ้าเรามันเข้าไปในร่อง
ใช่ใช่
ถูกไหมคะแล้วเสียบุคลิกมากแล้วจะบอกว่าเฮ้ยเขาจับโป๊ะได้ว่าเราไม่มีเนื้อข้างในอ่ะ หรือบางคนเนื้อเยอะเกินไปก็จะเจอปัญหาแบบนี้คุณผู้ชมเนื้อมันปริ้นข้างบนเนื้อมันปริ้นมาด้านซ้ายเนื้อมันปริ้นลงไปด้านล่างหรือปริ้นไปที่ด้านหลังหรือในแบบรูปเหมือน
โอ๊ยเห็นภาพ เห็นภาพเลยอะ
เขาต้มมัดอะคุณผู้ชมเอานึกภาพเอางั้น
แล้วพอเราใส่แบบนี้นะคะเราก็จะคิดว่าเฮ้ยฉันอ้วนจนขนาดแบบเนื้อออกมาเลยหรือเปล่า
แต่จริงๆมันไม่ใช่มันคือเราเลือกชุดชั้นในที่ไม่เหมาะกับตัวของเราเองแล้วบางทีเนี่ยถ้าเราแบบปริ้นเป็นข้าวต้มมัดอย่างเงี้ยแล้วเราไปใส่เสื้อผ้าเข้ารูปแบบ
อ๋อ ค่ะ รัดๆอืม
ผู้ชายจับโป๊ะได้เลยนะคะว่าเราแบบ
อือหื
เนื้อเพละม
อ
เออ
ากนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมประเทศไทยเราเมืองร้อนจะบอกว่าถ้าคุณไปเจอฟองน้ำที่มันไม่มีคุณภาพอ่ะ
ค่ะ
อืม
มันจะคันมันจะเกิดเชื้อรา
ใช่เวลาเหงื่อ
มันไม่
ใช่
ออก
พอเราเกาเกาแล้วคันคันแล้วเป็นแผลเป็นแผลแล้วก็เกาเกาแล้วก็คันคันแล้วมันจะเป็นวงจรอยู่อย่างนี้
ค่ะ ใช
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมค่ะมิ้นมีชุดชั้นในเพื่อสุขภาพบอกเลยขออนุญาตใช้คำนี้นะคะใส่แล้วโคตรสบายจริงๆใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่
่ ค่ะ
คือจะบอกว่า bravy bra ตัวนี้คุณผู้ชมนะคะเขาออกแบบมา2สี นวัตกรรมของเขาคือเลิศมากตรงไหนคุณรู้ไหมคุณผู้ชมเขาสามารถที่จะประคองนะคะหน้าอกของเราเนี่ยให้ตั้งสวยขึ้นมาได้ตลอดทั้งวันและที่สำคัญนะคะเขาสามารถที่จะประคองบ่าของเราไม่ให้เราปวดคอปวดหลังปวดบ่าได้เพราะว่าด้วยสายของเขาด้วยนวัตกรรมของเขาแล้วด้วยเนื้อผ้าของเขาออกแบบมาแล้วให้เราใส่แล้วสบายที่สุดและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะก็คือตัวรูป
อืม
X ที่เป็นรูปนี่ตรงนี้เห็นไหมคะที่เป็นลูกไม้เขาเรียกว่า
ค่ะ
X Support ค่ะตัว X Support ตัวนี้นะคุณผู้ชมมันดีตรงที่ว่าเขาจะประคองให้หน้าอกของเราเนี่ยนะคะตั้งขึ้นมาสวยงามได้ตลอดทั้งวันและทำให้อกชิดได้ถึง3ระดับด้วยกันระดับแรกเลยนะคุณผู้ชมถ้าสังเกตนะตะขอเขาจะมีอยู่3ตะขอแบบนี้ทั้งสองข้างเวลาเราใส่นะคุณผู้ชมคุณผู้หญิงหลายๆท่านแม่ๆหลายคนไม่ชอบใส่ชุดชั้นในนอน
อืม
แล้วเวลานอนนะหน้าอกของเรามันก็จะไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกเช่นนอนหงาย
ใช่ ไหล
มันก็จะไปซ้ายไปซ้ายขวาไปขวาอย่างเงี้ย เวลาตะแคงมันก็จะตะแคงไปพร้อมๆกันพอ่ตื่นมาปุ๊บโอ้ผู้หญิงเราต้องสะบัดตัวหนึ่งทีเพื่อให้เข้าที่เข้ารูปเพราะฉะนั้นการใส่ชุดชั้นในนอนเวลาคุณใส่
อ่ะใช
bravy bra นอนปุ๊บให้ปรับมาที่ตะขอในสุดค่ะเขาจะทำให้หน้าอกของคุณเนี่ยนะคะกลมกลึงแล้วก็อยู่ในที่ท่านอนได้แบบสวยงามตื่นมายังไงหน้าอกก็สวย
ใส่นอนได้เหรอคะ
ใส่นอนได้เลยเพราะว่าอะไรปะด้วยเนื้อผ้าค่ะใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่คือเบาบางใส่แล้วแนบเนื้อใส่แล้วสบายใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่เพราะฉะนั้นใส่นอนได้เลยตะขอที่2นะคะตรงนี้ค่ะเป็นตะขอนะคะเรียกว่า
อืม อื ม
basic ตัวเนี้ยจะบอกว่ามันดีมากคือมิ้นท์ใส่ basic พอมิ้นใส่ทั้งวันอยู่แล้วนะคะ basic อะใส่ตะขอกลางเพื่ออะไรเพื่อให้หน้าอกของเราเนี่ยนะคะคือไอ้ความที่ว่ามันเป็นลูกไม้อะพอเรายิ่งปรับตะขอออกตะขอออกมันก็ยิ่งโอบอุ้มทำให้หน้าอกอะชิดกันชิดกันชิดกันมิ้นใส่
อืม
basic ตะขอกลางเพราะอะไรเพราะต้องใส่ทั้งวัน
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้าอกเนี่ยมันจะถูกยกตลอดเวลาแล้วหน้าอกจะสวยตลอดเวลาแล้วไม่มีอาการปวดคอปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่นะคะแล้วหน้าอกจะชิดสวยมาก
ค่ะ
ทีนี้ตะขอในสุดนี่ตรงนี้นี่นะคะเขาเรียกว่า ตะขอ รุ่นเซ็กซี่รุ่นนี้ถ้าใส่ตะขอนอกสุดคืออะไรอกจะชิดขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะอันนี้เอาไว้เวลาไปออกงานเช่นนะคะไปงานบวชไปงานแต่งไปงานสำคัญออกงานอีเวนต์พบ
อืม
งานบวชด้วยเหรอ
ชายใช่
โอ้ผมชอบตรงที่ไปงานบวช
พี่เป้
ฮะ
พี่เป้ไม่เคยรู้ว่าเป็นนางฟ้าหน้างานบวชเป็นยังไง
อ่
อ๋อที่เขาไปเต้นเต้นอะไร
โอ้
า
เงี้ย
โหพี่
เขาไปรำ
หน้าอกต้องสวยแล้วเวลาเรา
อ๋อ
อ๋อ
ใส่ชุดทงชุดไทยชุดที่เราแบบใช่
ใช่ เวลาเขาคัดชุดไทยอะทรง
อ้าวเหรอ
ต้องสวยพี่เป้
มันต้องสวยพี่เป
โอ้
แล้วจะบอกว่าเซ็กซี่นี่นะใครมีนัดเดทสำคัญออกงานสำคัญออกงานอีเวนต์สำคัญให้ปรับมาที่ตะขอนอกมันจะทำให้
้
หน้าอกอะชิดสวยแล้วก็ตั้งขึ้นมา
โอบขึ้นมาอืม
อันนี้คือนวัตกรรมนะคะของ bravy bra ยี่ห้อเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ที่ทำได้ ทีนี้คุณผู้ชมดูนะคะ ตัวเนื้อผ้านอกจากตัวสายตรงนี้จะออกแบบมาให้กว้างพอนะคะ ที่จะไม่ทำให้เราปวดคอปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่แล้ว เนื้อผ้าค่ะบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะโอบอุ้มเต้าของเราได้อย่างสวยทั้งวันอย่างที่มินบอก ทีนี้ผ้าด้านข้างคุณผู้ชมดู เราตัดเย็บให้มีความกว้างพอที่จะเก็บเนื้อส่วนเกินไม่ให้ปริ้นด้านบน ไม่ให้ปริ้นด้านข้าง ไม่ให้ปริ้นด้านหลัง แล้วก็ไม่ให้ปริ้นด้านล่างตรงนี้นะคะ สามารถเก็บทรงคุณผู้ชมดู เก็บทรงได้นะคะ นี่360 องศา เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าข้าวต้มมัดค่ะ เมื่อคุณใส่ bravy bra แล้ว
มีคำถาม
จ้าพี่โอ
ดูจากหมุนรอบแบบนี้แล้วเนี่ย
จ้า
คุณแม่คุณยายเนี่ย เวลาสวมใส่อ่ะเขาจะมาใส่อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคุณมิ้นไปไม่ถึงยกแขนก็ไม่
บางทีเนาะ
เอาใช่เออทำยังไง
ขึ้นนะทำยังไง
ใส่ข้างล่างได้เลย
ดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วสวมแขนเหรอคะ
ใช่ bravy bra ออกแบบมาให้ใส่ข้างบนลงมาก็ได้
โอ้โห
ใส่ข้างล่างขึ้นมาก็ได้เพราะอยากให้ดูตรงนี้ค่ะ
เออ
อยากให้ดูตรงนี้ เนื้อผ้ามีความยืดหยุ่นสูงมากๆ ดูนะคะคุณผู้ชม
โอ
สูงแบบนี้
อ่า
้
แบบนี้ และที่สำคัญคุณสามารถใส่แบบนี้บนก็ได้ ล่างขึ้นมาก็ได้ แล้วแต่แม่แม่สะดวกและถนัด และที่สำคัญอย่างหนึ่งคือมิ้นเป็นคนไม่ซักผ้าเอง
ค่ะ
ม้วนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ถุงซักผ้า โยนเข้าไปในถังซักผ้า
ออกมา
ออกมาก็ยังเป็นทรงแบบนี้เหมือนเดิม
อื
คุณสามารถใช้
ม
bravy bra ได้ยาวๆไปเลย 4-5 ปี
ค่ะ
ต่อ 1 ตัว และที่สำคัญนะคะ ตัวฟองน้ำจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เราอยากจะพูดถึง
อืม ค่ะ
ฟองน้ำคุณผู้ชมดูนะคะ เราออกแบบมาเป็นรูปหยดน้ำเพื่ออะไรขออนุญาต
อืม
เพื่อให้โอบอุ้มเต้าของเราได้ตลอดทั้งเต้าตลอดทั้งวัน
อืม
ให้ตั้งเราให้เต้าของเราเนี่ยตั้งสวยตลอดทั้งวัน
ค่ะ
มีความกลมนะคะ แล้วก็มีความที่จะทำให้หน้าอกเราละมุนมากแล้วจะบอกว่ากล้องเห็นไหมจ๊ะขออนุญาตนะจ๊ะนี่คุณผู้ชมดู
อืม
เราจะมีรูระบายอากาศที่อยู่ด้านใน เรียกว่านวัตกรรม Airflow Technology รูระบายอากาศตรงนี้มีการคำนวณทุกจุด
ค่ะ
เพื่อให้ผู้หญิงเราใส่แล้วรู้สึกเย็นตลอดเวลา
อืม
จะไม่มีการอับชื้น ไม่มีการเก็บของเชื้อรา แบคทีเรียต่างๆ ใส่ยังไงก็ไม่คัน ใส่ยังไงก็สวย
เห็นภาพพูดทั้งหมดนี้เห็นภาพเพราะว่าปกติแล้วอย่าง
ใช่ไหม ใช่
คุณผู้ชมคะถ้าชุดชั้นในไม่ดีเรายืดขนาดนี้ปั๊บ
อ่ะ นี่
มันไม่หดกลับมาแล้วนะ
ใช่ แล้วจะบอก
ใช่
เออ
ว่าที่ติดใจอีกอย่างหนึ่งคือแม่มิ้นอายุ 67
ค่ะ
เอาแม่มาเมานิดนึง
<laughs> ว่ายังไงคะ
เอาแม่มาเมาพี่โอ
ค่ะ
แม่เป็นคนที่ไม่ชอบใส่ชุดชั้นในเพราะว่าหน้าอกแกใหญ่
อ่า
และเป็นคนเจ้าเนื้อ
อืม
อยู่บ้านแกไม่ได้ไปไหนเนาะแกอยู่บ้าน ปรากฏว่าเวลาออกงานเนี่ยหรือไปตลาดพ่อก็จะบอกว่าเธอ
อืม
ใส่หน่อย
นิดนึงนะ
<laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งปรากฏว่าเราก็เอ๊ะมีความรู้สึกว่าแม่ถ้าหน้าอกใหญ่ใหญ่แบบนี้แล้วหย่อนคล้อยลองเอา bravy bra ไปใส่ แม่โทรกลับมาจากเชียงราย ลูกเสื้อในอะไรอะใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่เลยแม่ใส่แล้วหน้าอกสวยมาก แล้วทุกวันเนี่ยแม่ใส่ชุดชั้นในทั้งวันแม่บอกแม่ชอบมาก
อื
นี่คือผู้หญิงวัย 67 ที่ใส่ไม่เคยใส่ชุดชั้นในเลยนะคุณผู้ชม และพอมาใส่
ค่ะ
bravy bra คือชอบมากจริง ๆ แล้ว bravy bra ของเราคุณผู้ชมค่ะออกแบบมา 2 สีนะคะ เป็นสียอดนิยมที่สุดคือสีครีม แล้วก็สีดำไซส์ที่เป็นไซส์มาตรฐานของสาวไทยก็จะคือไซส์ S
ค่ะ
ไซส์ M และไซส์ L เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมของดีขนาดนี้ ผ้าดีขนาดนี้มิ้นเชื่อได้เลยขึ้นห้างนะ คุณผู้ชมไปจับดูได้เลย เนื้อผ้าไม่นุ่มเท่าเราแน่นอนขายตัวเป็นพัน
อืม อา
ใช่
ผู้หญิงเราตัวเป็นพันยอมจ่ายนะพี่โอเนาะ
ยอมเพื่อความ
สู้
เพื่อความสบายใช่แต่วันนี้ตัวเดียว1,100ไม่ต้องซื้อ
สบายเพื่อความสวย
ค่ะ
มินให้คุณผู้ชมแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะปกติ 2 ตัวเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,580 บาทนะคะ ลดให้ก่อน 2 ตัวนะ คุณผู้ชมเหลือ 1,990 บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมกดทัน 50 สายแรกที่หมายเลขโทรศัพท์ 023058666 023058666 หรือ add ไลน์มาก็ได้ที่ @bravi มิ้นขออนุญาตแถมเพิ่มให้ 50 คนแรกที่โทรทัน เพิ่มให้ฟรีอีก 5 ตัว
ฮะ
รวมเป็นทั้งหมด
7 ตัวพี่โอ
ในราคา
1,990 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โฮ
ตกตัวละ 284 บาท มิ้นคำนวณมาให้แล้ว 7 ตัวใส่ไม่ต้องซักค่ะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งซักทีหนึ่งพอ เพราะมิ้นทำอย่างนั้น
ค่ะ
นะ บอกก่อนเลยนะคะว่า 023058666 หรือ add ไลน์มาก็ได้พิมพ์ตัว at นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า bravy นะคะ มิ้นให้ไปเลย 7 ตัวในราคา 1,990 บาท เฉพาะ 50 สายแรก แต่วันนี้โรงงานมาเอง
อืม
บอกเกิดก่อนเลยนะคะ โรงงานมาเองเราถึงให้ได้นะคะถึง 7 ตัวแต่ถ้าคุณโทรมาเป็นสายที่
ค่ะ
51 มินให้ 2 ตัว จ่าย
อืม
1,990 บาท เพราะฉะนั้นรีบโทรก่อน จองสิทธิ์ก่อนก็ได้ เงินจะออกเมื่อไหร่ก็ได้แต่ขอจองสิทธิ์อยากได้ 7 ตัว 1,990 บาท โทรมาก่อน 023058666 หรือ @bravi ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าสายที่ 31 ย้ำนะ ได้ 2 ตัว 1,990 บาท แต่ถ้าท่าน 50 สายแรก เอาไป 7 ตัวค่ะ
อื้อฮือ
1,990 บาทนะคะ ทีนี้ขออนุญาตเรียนบอกคุณผู้ชมนิดนึง bravy bra เป็นยี่ห้อเดียวเท่านั้น ที่เวลาคุณโทรเข้ามาปุ๊บ คุณอยากจะได้ 7 ตัวเนี้ยคละไซส์ได้เลย
อ้าวเหรอ
โอ้
ใช่นะคะอย่างมิ้นท์อ่ะใส่ไซส์ M ใช่ไหมคะ อย่างคุณแม่ใส่ไซส์ L มิ้นก็เอาเลยนะคะ
ค่ะ
บอกว่าแม่แม่เอาสีครีมไซส์ L ไป 3 ตัว
อา
มิ้นท์นะคะ เอาไซส์ M สีดำ5 ตัวได้ไหมแม่ แม่บอกโอเค งั้นจัด
อื
นี่ หรือใครที่มีน้องสาว
ม
มีลูกสาว มีคุณแม่ มีคุณป้านะคะ หรือว่ามีใครที่อยู่ในบ้าน
ค่ะ
แล้วอยากจะได้ชุดชั้นในสุขภาพแบบนี้เอาไปคละกันได้เลย คละไซส์ได้ คละสีได้ เจ้าเดียวเท่านั้นนะคะ ที่คละสีได้ คละไซส์ได้ คุณได้ไปเลย 7 ตัวในราคา 1,990 บาท กดและโทรให้ทันนะคะ 023058666 023058666 หรือ @bravy นะคะ
ค่ะ
ให้เฉพาะช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้นที่เป็นของแท้แล้วก็ของจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างวันนี้คุณมิ้นก็ใส่มาใช่ไหมคะอันนี้คือ
นี่ สีดำ
สามารถใส่เป็น crop ข้างในได้เลย
ใช่ขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะ นี่เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะสวยงามไม่น่าเกลียดด้วยนะแล้วก็ใส่เสื้อแบบบางๆคลุมก็ดูด
นี่ ใช่ ใช่เพราะเดี๋ยวไปงานต่อ
ี
อา
ใช่ ไปลำนะ
<chuckles> อย่างงี้ต้องฝากคุณเมียที่บ้านหน่อยแล้วเอ๊ะไซส์เล็กสุดนี่ไซส์อะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ ไซส์ S
เอส
อา
ค่ะ ไซส์ S
คละได้นะคุณคละได้
โอเค เอาค่ะ
คละสีได้คละไซส์ได้พี่เป้
ค่ะถือว่า
คุ้ม
อา
คุ้มมากๆนะคะวันนี้50สายแรกได้ถึง7ตัว
มาก ใช่ค่ะ กดได้เลยคุณผู้ชมค่ะ 023058666 023058666 หรือ
ค่ะ
@bravy 7 ตัว 1,990 บาท ถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว เพราะทั้งหมดเนี้ยจริง ๆ 7 ตัวคุณต้องจ่ายถึง 9,000 กว่าบาท วันนี้คุณได้ 7 ตัวจ่ายแค่ 1,990 บาท แต่ให้แค่ 50 สายแรกนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
เราขอไปหยิบโทรศัพท์แล้วกดก่อนได้ไหม เพราะเราฟังแล้วตกตัวละ 284 บาท
ใช่พี่โอ
ไปคุณเป้เราจบรายการกันวันนี้ตรงนี้ไปกดโทรศัพท์โทรกันดีกว่า 50 สายเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณมิ้นค่
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ
ะ
ลาเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่โอได้หมด